นะครับผมอันนี้คือผ้าพันแผลแบบรัสเซีย สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับอยู่ในการ 127 GROUP นะฮะวันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่ร้าน WarOx กันเหมือนเดิมนะครับผมและเราวันนี้นะครับจะมารีวิวในส่วนของ SMERSH นะครับผม SMERSH คืออะไรครับผม SMERSH ก็คือสายเก่งสไตล์รัสเซียนะครับผม SMERSH นะครับผมใช้กันในแพร่หลายในช่วงรัสเซียสมัยยุค 60 70 นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ยังมีคงใช้อยู่นะครับตัว SMERSH เนี่ยจะใช้คู่กับเจ้าตัวDefender นะครับผมอันนี้คือในเกรดที่ Airsoft ที่ร้าน WarOx เขาขายนะครับอันนี้ในส่วนของของแท้รัสเซียแท้ๆเลยนะครับตัวนี้ผมจะแกะให้ดูนะครับว่าเมื่อเราซื้อไปแล้วเนี่ย ด้านในมันจะเป็นยังไงนะครับ ซื้อไปแล้วนะครับเราต้องมาจัด setup อะไรต่างๆเองนะครับผมย้ำนะครับว่าเราต้อง set up เองเมื่อถอดทุกอย่างออกมาเสร็จปุ๊บ set up เสร็จปุ๊บหน้าตามันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ SMERSH SMERSH นะครับมี 3 แบบด้วยกันนะครับที่ร้าน WarOx มีนะครับก็คือในส่วนของเพาที่เป็นเพา PKM เพา AK แล้วก็เพา SVD นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมนี่นะผมเวลาเราใส่ SMERSH แล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ผมหันให้ดู ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว SMERSH นะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวว่าแต่ละอย่างใส่อะไรบ้างนะครับผม เจ้าตัวตรงนี้นะครับ SMERSH ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เอาไว้ใส่ flare นะครับผม flare ส่วนตรงนี้เอาไว้ใส่ระเบิดอะไรอย่างนี้ในส่วนของเพาตรงนี้นะครับผมในส่วนต่อไปก็เป็นในส่วนของตรงนี้เป็นเพาใส่ Mac AK นะครับผม ใส่ได้2 Mac ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บใส่เข้าไป ตรงนี้2ตรงนี้2ตรงนี้ก็2 2รวมเป็นทั้งหมด8 Mac นะครับเราสามารถใส่ Mac AK ได้ทั้งหมด8 Mac ด้วยกันนะครับผมต่อไป ด้านหลังตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะใส่เป็นอะไรจะใส่เป็น ข้าวของเครื่องใช้น้องน้ำอะไรอย่างนี้เวลาเราไปเล่น Airsoft อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ใส่ไว้ด้านหลังได้ต่อไปตรงนี้นะผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าข้างในมีอะไร ถ้าถามว่าส่วนใหญ่เขาใส่อะไรกันบ้างนะครับจะมีผ้าพันแผลนะครับแล้วก็เป็นพวกวิทยุอะไรอย่างนี้ก็จะใส่ไว้ด้านบนตรงนี้นะครับแต่อันนี้ที่ผมใส่อยู่นะครับผมจะฉีกให้ดู นะครับผมอันนี้คือผ้าพันแผลแบบรัสเซีย นี่ ฉีกออกมาแล้วมันจะเป็นผ้านิ่มๆเอาไว้แบบว่าเวลาโดนยิง เอามาพันเอามายัดเข้าไปในแผลอะไรประมาณนั้นหรือถ้า advance หน่อยนะครับผมเขาใช้ตัวนี้นะครับในการใช้เป็นแผ่นเวลาลอง AK ใช่ไหมอ่ะสมมติเราจับ AK อย่างนี้เขาจะใช้ผ้าตัวนี้ผมในการพันรอบ AK แล้วก็เอาคางเราเงี้ยมันจะนิ่มๆ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว SMERSH นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับผมที่ร้าน WarOx แต่ตอนนี้ของยังไม่มีนะผม SMERSH AK นะผมราคาอยู่ที่ 2,800 บาทนะผมตอนนี้ของยังไม่มีนะเดี๋ยวรอติดตามรับชมเร็วๆนี้ได้ที่ผมที่เพจ WarOx นะครับผมหรือใครสนใจมาดูได้ที่หน้าร้านนะครับผมอย่างที่บอกนะครับ ใครสนใจแล้วบอกไปเลยนะว่า มาจาก 127 GROUP นะครับ ใช้โค้ด 127 GROUP คุณจะได้รับส่วนลด 5%สำหรับการซื้อของนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิว SMERSH นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม